ครับนี่ครับ นี่ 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 โอ้ พุ้นครับ พุ้น พุ้น ปลาตัวใหญ่ครับ อันนี้ใหญ่โพดครับผม มันเนี่ย โอ้ พุ้นครับ พวกพระ พวกพระ เนาะ พวกเราก็เบิ่งไกลๆ จักหน่อยกันนะ ครับผม หัวสักหัวขวมเขาเอิ้นเนาะ ครับผม โอ้ พุ้น พุ้น โอ้ ช่อนใหญ่ครับผม นี่ครับ นี่ นี่ บรรยากาศตอนเพิ่นเก็บครับผม เก็บปลาเนาะ รื้อหาปลาข้างสระเนาะครับเนาะ นี่ ที่พดนั่นคือว่าคุ้มบ่ครับ ส่ำนี้ครับ 1,000 นี่ คุ้มบ่ส่ำนี้ โอ้ คุ้มอยู่ครับเนาะ โอ้ นี่ครับนั่น โอ้ พุ้นครับ พุ้น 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 นี่ตัวนี้ครับผม พุ้น พุ้น พุ้นครับ อยู่เลิกๆ ก็มีอีก โอเคแล้วครับเนาะ เดี๋ยวผมพอไปเก็บภาพฟังพุ้นครับเนาะ เอาให้เพิ่นให้มันจุใจเลยครับมื้อนี้ โอ้ ฟังพุ้นก็มีรถจกก็มีครับ พุ้น ฟังพุ้นก็ได้ พุ้น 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 นี่ครับ นี่ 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 โพดโพครับ ปลาสลิด สลิดเป็นบางบ่อคือผมว่านะครับนี่เนาะ โอ้ <laughs> วันหัวเราะ โอ้ โอเคผม ส่ำนี้ก่อน ส่ำนี้ก่อน โอเค สวัสดีครับผม